ครับ สวัสดีครับ ยินดีทุกท่านครับ เข้าสู่ T&TOP Sound Engineer Nakhonsawan นะครับผม วันนี้นะครับลูกค้าก็เข้ามาติดตั้งนะครับ เป็นฟิล์ม R2 นะฮะมืดนอกสว่างในนะครับผม ตัวนี้เป็นซีรีส์7นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน นะครับสำหรับฟิล์ม R2 นะครับผม ก็เป็นเกรดเซรามิกเกรดพรีเมียม นะฮะคันนี้นะครับเลือกใช้เป็น ซีรีส์7นะครับ760บันหน้านะครับ ส่วนรอบคันนะครับ ศูนย์นะครับผม นะครับ สีสวยนะฮะ80 มองเขาไม่เห็นนะครับ ให้ความเป็นส่วนตัว นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมด้านในรถกันนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ บันหน้านะครับผม รอบคันนะครับ มองออกสว่างนะครับ สดใสเลยนะครับ นะครับผมสำหรับท่านที่กำลังสนใจนะครับ ติดฟิล์มรถยนต์ นะครับ เราก็จะมีฟิล์มแนะนำ นะครับผมเป็นเซรามิก นะฮะมีหลายเกรดให้ท่านเลือกนะครับผมก็สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม 091 นะครับ 554 4456 นะครับผม ล้างรถก่อนติดฟิล์ม ติดฟิล์มในห้องแอร์ จัดให้ครับ